อนุมานอันประกอบด้วยองค์ห้า คือมีปฏิญญาคือบทตั้ง เหตุ แล้วก็อุทาหรณ์อุปนัยนิคม เป็นห้าองค์ด้วยกันสำหรับไปสู่ความจริงที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่นว่า คน ทุกคนต้องตาย คนทุกคนต้องตาย ความจริงเรามองไม่เห็นคนทุกคนตายคาตาเราทุกคนหรอก แต่ทำไมเรารู้เชื่อ 100% ว่าคนทุกคนต้องตายล่ะก็เพราะว่าเราเห็นนายกตายนายกก็เป็นคนเพราะนั้นเมื่อนายกเป็นคนนายขอก็เป็นคนเหมือนกันมีอาการทุกอย่างเหมือนนายกคือรู้จักกินรู้จักเที่ยวรู้จักสวยรู้จักรักสวยรักงามรู้จักเที่ยวรู้จักขี้ทุกอย่างเหมือนคนทุกอย่างเพราะนั้นเมื่อนายกเป็นอย่างนี้ได้นายขอก็เป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันจึงอนุมานได้ว่านายขอก็ต้องตายเหมือนนายก อย่างนี้เป็นต้น อาการที่เราใช้คาดคะเนเอาอย่างนี้แหละ เรียกว่า เรื่องของ logic เรื่องของตรรกะเรื่องของอนุมาน นี่เป็นอย่างนี้ลัทธินายะนยายะได้ตั้งหลักการวิเคราะห์เหตุผล ห้าองค์การอันประกอบด้วยปฏิญญาเหตุอุทาหรณ์อุปนัยและก็นิคมห้าองค์การด้วยกันต่อมาเมื่อพุทธศาสนา ตรรกวิทยาในพุทธศาสนาเป็นเรื่องของทางมหายานเป็นส่วนมาก คือว่าทางมหายานน่ะเมื่อพุทธศาสนาทางมหายานได้อุบัติขึ้นจะต้องแข่งขันต่อสู้กับปรัชญาของพวกพราหมณ์ เมื่อพวกพราหมณ์ได้สร้างหลักนยายะขึ้นมา พุทธศาสนาทางมหายานก็จำเป็นต้องเอาหลักตรรกะมาต่อสู้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรรกวิทยาในพุทธศาสนาจึงเริ่มมีเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในฝ่ายมหายาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 7ท่านนาคารชุน มหาเถระฝ่ายมหายาน ได้เขียนคัมภีร์มาชยามกะวรติ ซึ่งเป็นคัมภีร์มีชื่อเสียงเป็นเหตุให้ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นพุทธะองค์ที่สอง คัมภีร์มาชยามกะวรตินี้ เต็มไปด้วยเรื่อง logic สำหรับวิเคราะห์ข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นการต่อสู้กับพาหิระลัทธิ การต่อสู้กับพาหิระลัทธินี่นะ ความจริงได้มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนานแล้ว ใครจะตั้งลัทธิปรัชญาความเห็นศาสนาใหม่ ก็ต้องมีเครื่องมือ คือจะต้องเป็นผู้มีความรู้ปฏิภาณรอบตัว ในการที่จะแก้ ปัญหาเฉพาะหน้า หรือสามารถที่จะหักล้างวาทะ ของบรรดาเจ้าหมู่คณะต่างๆที่เข้ามาท้าโต้วาทีหลักการโต้วาทีในอินเดียท่านจึงแบ่งออกเป็น3พวก พวกที่หนึ่งเรียกว่าวาทะ ได้แก่การโต้วาทีเพื่อที่จะต้องการรู้ความจริง เช่นศิษย์โต้กับครูครูแย้งกับศิษย์ทั้งศิษย์ทั้งครูโต้กันก็เพื่อต้องการให้ความรู้ของศิษย์ มั่นคงขึ้นมีการอภิปรายซักฟอกต่างๆในความรู้อันนั้น อย่างนี้เรียกว่าวาทะพวกหนึ่ง พวกหนึ่งเรียกว่าชลปะ พวกชลปะเนี่ยหมายถึงการโต้วาทีชนิดที่ว่าเอาแพ้เอาชนะ ชนิดที่ว่าต้องการ แกอยู่ฉันไปแกไปฉันอยู่ต้องการเอาแพ้เอาชนะหักล้างหักโค่น เป็นการหักล้างวาทะด้วยวาทะ เป็นการที่เราต้องการตั้งทฤษฎีอันใหม่ตั้งหลักปรัชญาอันใหม่ ตั้งหลักการศาสนาใหม่ แล้วก็ต้องหักล้างความเชื่อเดิมๆหรือความเชื่อผิดๆให้หมดไปที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามของเราอาการโต้วาทีอย่างนี้ท่านเรียกว่าชลปะ นี่เป็นพวกที่สอง พวกที่สามเรียกว่าวิตันทาวาที วิตันทาวาที พวกวิตันทา วาทีนี่ได้แก่พวกที่ ไม่ต้องการจะตัวเองไม่ต้องการจะตั้งหลักการหรือต้องการตั้งลัทธิอะไรขึ้นมาหรอก แต่ เป็นฝ่ายที่อยากจะขัดคอเขาเรื่อยไปไม่ว่าใครก็จะตั้งอะไรขึ้นมากูจะขอเป็นนักขัดมันเรื่อยไปแหละ เป็นนักขัดตำนานอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาที่ไหนเขามีการอภิปรายธรรมะกันมีอภิปรายปัญหากันมีการแสดงลัทธิความคิดความเห็นกัน กูจะต้องไปเป็นยาดำคอยขัดคอยแทรกคอยหักล้างมันเรื่อยไป แล้วครั้นเขาถามว่าแล้วตัวแกล่ะมีความเห็นอะไรบ้างไม่มีฉันมีความเห็นอย่างเดียวความเห็นแกนี่ใช้ไม่ได้ฉันขอขัดแกตะพึดตะพือพวกนี้เรียกว่าค้านตะบัน มีหน้าที่ค้านตะบันนี่โดยที่ตัวก็ไม่อยากจะตั้งความเห็นอะไรขึ้นมาเลยไม่มีความเห็นอะไรทั้งสิ้นแต่ขอทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตะพึดตะพือไป พวกนี้เรียกว่าวิตันทาวาที สามพวกด้วยกันนะ คือพวกวาทะพวกหนึ่งพวกนี้โต้แย้งเพื่อจะต้องการ จะได้รับความรู้ความเข้าใจอย่างจริงๆไม่มีเจตนาอื่นเลย อีกพวกหนึ่งเป็นพวกชลปะหักล้างวาทะด้วยวาทะ ตัวตั้งลัทธิใหม่ขึ้นมาหักล้างพวกเก่านี่พวกชลปะ แล้วก็พวกวิตันทาพวกค้านตะบันสามพวกด้วยกัน มีอยู่สามพวก ทั้งสามพวกนี้ครั้งพุทธกาลมีเยอะแยะ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยผจญมานักต่อนักแล้ว แล้วก็ทรงเอาชนะพวกนี้มาทุกครั้งไปเลย พระองค์จึงถูกยกย่องขึ้นว่าเป็นยอดแห่งวาทะบรรดาในหมู่บรรดาเจ้าวาทะแล้วพระองค์เป็นเยี่ยมยอด ไม่มีผู้ใดสู้ได้ <laughs> มีนิครนคนหนึ่ง พระเจ้านิครนเนี่ย คุยโม้ อวด คุยโม้ในเมืองเวสาลี ตอนนี้ตอนน่าจะพบพระพุทธเจ้า คุยโม้มัน7 วัน 7 คืนบอกว่าถ้าวันไหนเราก็พบพระพุทธเจ้าครับแล้วก็ฉันจะเอาวาทะล้างด้วยวาทะคือใช้วิธีที่สองคือพูดชลปะ แล้วก็จะทำพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนหนึ่งปู ที่ถูกเด็กต่อยขาหักต่อยก้ามหักแล้วเอาเชือกผูกลากเล่นตามหนทาง คุยโม้อย่างนี้นะ พวกเจ้าลิชวีในเมืองเวสาลีหมั่นไส้เต็มทนแล้วไอ้หมอนี่มันคุยโวดีแต่โวคุยเขื่องไว้งั้นแหละคุยโม้จนกระทั่งว่าความรู้ของตัวน่ะมีมากกระทั่งจะพุงจะแตกอยู่แล้วก็เอาแผ่นทองแดงมาคาดพุงกลัวพุงจะแตกเพราะความรู้มันทุกข์ไว้ในพุงเยอะแยะตกลงได้ความว่า พวกนี้คนเขาไม่ถือว่าความรู้อยู่ที่มันสมองหรืออยู่ที่จิตใจหรอกเขาบอกบรรจุอยู่ที่กระเพาะถ้าจะกินเก่งมั้งเพราะนั้นความรู้เขาน่ะมันกินได้ บรรจุกระทั่งท้องโตท้องป่องนะ ท้องกลัวท้องมันจะร้าวมันจะพังออกมาเอาแผ่นทองแดงคาดพุงเอาไว้กลัวพุงจะแตก ความรู้มันจะไหลมาทางพุง แล้วก็เที่ยวคุยโม้ในเมืองเวสาลี พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงป่ามหาวัน พวกเจ้าลิชวีก็รีบวิ่งไปบอกว่ามาแล้วคนที่ตัวท่านปรารถนาจะไปหักล้างวาทะด้วยวาทะบอกว่าจะทำเหมือนอย่างกับเด็กต่อยก้ามปูหักจับตัวปูผูกก็เชือกลาก ผูกลากตามถนนแบบนี้มาแล้วประทับอยู่ที่ป่ามหาวันโน่นน่ะเชิญไปสิ คราวนี้แหละสัจจกะนิครนก็ ต้องตกกระไดพลอยโจรเพราะตัวคุยมานักแล้ว พอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ทรงปราบทิฏฐิมานะ ของนิครนคนนี้ได้หมด นิครนคนนี้เหือแตกซิกทีเดียว ก่อนหน้านี้คุยบอกว่าอย่าว่าแต่คนจะมาโต้วาทีกับข้าเลยแม้แต่เสาไม่มีวิญญาณ ถ้าประจนหน้าข้าแล้วแล้วก็โอ้ยเสาก็สั่นสะเทือนไปหมด บัดนี้ สัจจกะนิครน นั่งเอาผ้าคาดหัว ซับเหงื่อซับแล้วซับเล่าไม่หยุดไม่หย่อน พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าสัจจกะ ท่านได้คุยเคืองในเมืองเวสาลีไม่ใช่หรือว่าแม้โต้กระเสาที่ไม่มีวิญญาณน่ะเสาก็ยังต้องสั่นสะเทือนหวั่นไหวบัดนี้ในตัวท่านกำลังสั่นสะเทือนอยู่เรือแตกจากหน้าผากตกมาที่ตักจากตักไหลมาที่พื้น ท่านพิจารณาดูสิว่าเหือตถาคตมีหรือไม่แม้แต่เม็ดเดียว ถามสัจจกานิครนอย่างนั้น สัจจกานิครนก็อายนะ แต่ธรรมดา นักปราชญ์ในอินเดียครั้งนั้นเนี่ยเหมือนนักปราชญ์ปัจจุบัน นักปราชญ์ในครั้งนั้นน่ะถ้าแพ้ก็รับว่าตัวแพ้ ไม่มีแบบที่เรียกว่ามวยล้มคนไม่ล้มอย่างปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสัจจกาก็ยอมรับด้วยหน้าชื่นตาบานบอกว่าพระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์เลวทรามความเลวทรามของข้าพระองค์นี่เองสำคัญพระผู้มีพระภาคว่าเหมือนคนที่ควรจะ ขับเคี่ยวเสมอกันได้ นะ ธรรมดาคนที่ไปเที่ยวในป่า ไปประสบพบช้างสารจับมันก็ดีหรือพบพญาสิงหราช ก็ดี ยังมีหวังจะเอาชีวิตรอดได้บ้าง แต่ใครก็ตามที่มาปะทะกับพระสมณะโคดมแล้วไม่มีทางรอดเลยแม้แต่คนเดียวพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์อยู่หมัดหมดแล้ว อยู่หมัดพระองค์หมดแล้ว ไม่มีทางเลยเหมือนปะทะกับกองไฟใหญ่ เพราะฉะนั้นเพราะความสำคัญผิดของข้าพระองค์เองที่เลวทรามต่ำช้า มาตีเสมอพระผู้มีพระภาคขอพระองค์จงให้อภัยต่อข้าพระองค์ด้วยเถอะในความรู้เท่าไม่ถึงการ นี่เป็นคำสารภาพของนักโต้วาทีด้วยวิธีการใช้ศิลปะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างในตัวอย่างอีกตั้งพันๆเรื่อง ที่พระพุทธเจ้าเคยผจญมาแล้วก็ทรงเอาชนะ เพราะฉะนั้นการในการโต้วาทีเนี่ยบางครั้งก็ต้องใช้หลักตรรกะ ทั้งที่พระองค์ไม่ต้องการจะใช้หลักตรรกะแต่เนื่องจากในการหักล้างวาทะของพวกบรรดาเจ้าหมู่เจ้าคณะเจ้าศาสนาต่างๆพวกนี้บางครั้งก็ต้องใช้เรื่อง logic เข้ามาเป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้น logic จึงเป็นเครื่องมือสำหรับพาไปสู่ความจริงแต่ไม่ใช่ตัวความจริงและไม่ใช่ทางไปสู่ความจริงอาจจะเป็นเพียงอุปกรณ์อย่าไปยึดถือว่าเป็นความจริงหรือเป็นเครื่องมือชี้ตรงไปถึงความจริงไม่ได้ เป็นเพียงอุปกรณ์ จำไว้ว่าเป็นเพียงอุปกรณ์เพราะเหตุนั้นพระองค์จึงห้ามไว้ในกาลามสูตรว่ามาตกเหตุมานยเหตุมาอาการะปริวิตกเกนะห้ามไม่ให้ใช้ในกรณีที่ว่าจะให้ถึงความจริงแล้วอย่าไปใช้ในเรื่องนี้เลยแต่หากว่าในกรณีจำเป็น ในการโต้วาทีจะหักล้างวาทะกันแล้ว บางครั้งก็ต้องอาศัยเป็นเครื่องมือได้และพุทธสาวกในฝ่ายมหายานีก็จำเป็นต้องอาศัยหลักตรรกะเพื่อจะต่อสู้กับปรัชญาของพราหมณ์ครับ ในฝ่ายมหายานน่ะอาจารย์ที่มีชื่อเสียงซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งตรรกวิทยายุคใหม่ของอินเดีย คือท่านทินนาคะ เป็นชาวแคว้นอันธรราชในอินเดียภาคใต้ มีชีวิตในศตวรรษที่10หลังพุทธปรินิพพาน ท่านทินนาคะผู้นี้มีลูกศิษย์ชื่อท่านธรรมกีรติ เป็นผู้มีชื่อเสียงมากจนกระทั่งนักปราชญ์ตะวันตกเขายกย่องว่าเป็นเอ็มมานูเอลคาน ธรรมกีรติกับทินนาถเนี่ยเป็นเอ็มมานูเอลคานแห่งตะวันออกทีเดียวเอ็มมานูเอลคานเนี่ยเป็นนัก logic นักปรัชญาเมธีของยุโรปที่มีชื่อเสียงที่สุด ในการใช้หลักตรรกวิทยา สร้างหลักตรรกวิทยาอธิบายแนวปรัชญาของเขา ท่านทินนาคะกับท่านธรรมกีรติซึ่งเป็นคณาจารย์ในฝ่ายมหายาน และก็เป็นชาวอินเดียใต้ด้วยกันนั่น ท่านก็มีชื่อเสียงจนกระทั่งฝรั่งยกย่องว่าเป็นเอ็มมานูเอลคานของตะวันออก ได้สร้างหลักตรรกวิทยาในแนวพุทธศาสนา ใหม่แตกต่างจากตรรกวิทยาของพวกพราหมณ์ ตรรกวิทยาของพวกพราหมณ์นั้นเราเรียกว่านยายะนะครับ เป็นของเก่า ส่วนตรรกวิทยาในพุทธศาสนาในมหายานนั้น ไม่เรียกว่านยายะเรียกว่าเหตุวิทยา คือวิทยาที่แสดงเหตุผลวิเคราะห์เหตุผลที่เรียกว่าเหตุวิทยา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพบคำว่าเหตุวิทยาแล้วก็รู้ได้ว่านั่น เป็นเรื่องของตรรกวิทยาในศาสนาพุทธ เรียกว่าเหตุวิทยา มหาวิทยาลัยสงฆ์ในอินเดีย ครั้งเมื่อศาสนาพุทธยังรุ่งเรืองอยู่ ได้บรรจุวิชาเหตุวิทยานั้นเป็นหลักสูตรบังคับ สำหรับภิกษุสามเณรจะต้องศึกษา เพราะว่าหน้าที่ของพระเป็นนักเผยแผ่เมื่อเป็นนักเผยแผ่แล้วก็ต้องมีคนมาลองดีภูมิรู้ผู้ที่มาลองดีก็เป็นพวกเจ้าลัทธิอื่นเขา ถ้าพระเณรมีความรู้ในการแก้วาทีแล้วก็แพ้เขา มีเรื่องปรากฏแล้วที่เมืองเวสาลี ในศตวรรษที่ 9ปรากฏว่าคณะสงฆ์ในพุทธศาสนาโต้วาทะแพ้พวกพราหมณ์ ถูกเจ้าเมืองเวสาลีออกกฎหมายห้ามไม่ให้พระตีระฆัง แสดงธรรมแก่ประชาชนเป็นเวลา 12 ปีเต็มๆจนกว่าสามารถโต้วาทีเอาชัยชนะกลับคืนมาได้ จนกระทั่งคณาจารย์ในพุทธศาสนารูปหนึ่งชื่อว่าท่านพดันตะอารยเทวะ ซึ่งเป็นชาวลังกา เดินทางข้ามทะเลมาอินเดีย แล้วตรงไปที่ธรรมศาลาในเมืองเวสาลีตีระฆังเป็นการใหญ่แสดงว่าพวกผู้ที่จะมาแก้ลำแทนพุทธศาสนามีตัวแล้วเพราะฉะนั้นหน้าใดหน้าไหนคนใดเชิญมา โต้วาทีด้วยวาทีกันได้ ปรากฏว่าท่านอารยเทวะ ได้สามารถโต้วาทีเอาชัยชนะจากพวกพราหมณ์และพวกไพระลัทธิ เป็นจำนวนตั้งร้อยร้อยลัทธิพ่ายแพ้ไปหมด พุทธธรรมจึงได้รุ่งโรจน์ขึ้นในเวสาลีอีกวาระหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เนื่องจากความจำเป็นในการเพื่อที่จะพดุงตัวศาสนาให้คงอยู่ ตรรกวิทยาจึงเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับใช้เป็นเครื่องมือในการโต้วาทีหักล้างผู้ที่มาตั้งข้อปรับประวาท กับพุทธศาสนาได้ เหตุนี้ มหาวิทยาลัยสงฆ์ในครั้งนั้นเช่นนาลันทาวิกรมศิลาโอทันตปุรีชคัตตปุรีโสมนาถปุรีรามปุรีซึ่งมหาวิทยาลัยเหล่านี้โดยมากตั้งอยู่ในแคว้นพิหาร ได้บรรจุหลักเหตุวิทยาหรือ logic ในพุทธศาสนาเข้าไว้ เป็นวิชาบังคับเชียวนะ ที่ต้องเรียนเป็นวิชาบังคับ ผู้ที่เรียนจบเหตุวิทยาแล้วจะต้องกลายเป็นนักพูดนักโต้วาทะ ที่มีฝีปาก หาใครเปรียบได้ยากสามารถไปทำงานธรรมทูตอย่างได้ผลใครจะมาตั้งประเด็นข้อค้านศาสนาพุทธในแง่ใดมุมใดเป็นสามารถแก้ความเข้าใจตอบกลับไปได้นะ อันนี้เป็นหลักสำคัญมากความจริงหลักนี้นะ ในพุทธกาลก็มีอยู่แล้วเรียกว่าวิธีเรียกว่าเวทันลัง ซึ่งเป็นองค์หนึ่งในสัตถุศาสตร์ของพระองค์เรียกว่าเวทันลัง เวทันลังลักษณะคำสอนพระพุทธเจ้าที่มีลักษณะเป็นเวทันลังนั้นก็คือลักษณะการตั้งปัญหาแล้วก็มีคำตอบอธิบายเป็นคำถามคำตอบ พูดง่ายๆว่าเป็นวิชาอภิปรายธรรมะวิชาอภิปรายธรรมะน่ะพุทธสาวกได้เรียนกันมาแล้วครั้งพุทธกาล และพระพุทธเจ้าเองเป็นผู้สอนซะด้วย แน่ตั้งปัญหาขึ้นแล้วก็ทรงวิสัชนาเองแล้วมิฉะนั้นก็ตั้งหัวข้อปัญหามอบให้กับพระสาวกนำไปอภิปรายการอภิปรายข้อธรรมะในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนั้นเราเรียกว่าเวทัลลัง ยกตัวอย่างเช่นพระสูตรนี่เรียกว่ามหาเวทัลสูตรจุลเวทัลสูตรเป็นตัวอย่างยกสูตรสองสูตรนี้เป็นตัวอย่างเป็นคำถามคำตอบคำถามคำตอบคำถามคำตอบอาการที่ตั้งเป็นคำถามแล้วมีคำตอบนี่เพื่อที่จะซักซ้อมความเข้าใจในพุทธธรรม ของหมู่สาวกให้ถูกต้องถ้ามีอะไรสงสัยเคลือบแฝงอยู่ก็จะได้มาตีแผ่ กันให้แจ่มแจ้งกันไป เวทัลลังนี่แหละต่อมาได้ค่อยๆแปรรูปเมื่อหลังพุทธกาลแล้วค่อยๆแปรรูปออกมาเป็นรูปของเหตุวิทยาหรือ logic ในพุทธศาสนา นี่เพราะนั้นเรื่อง logic ในพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องหลังพุทธกาลที่เกิดขึ้น แต่ว่าก็มีเข้ามาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาล แต่ครั้งพุทธกาลน่ะเนื่องจากพระองค์คอยย้ำอยู่เสมอว่าอย่าไปสนใจต่อไอ้เรื่องการตีฝีปากเลยควรจะมาสนใจในเรื่องปฏิบัติขัดเกลากิเลสดีกว่า หากลงในข้อปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ความ เจริญของตรรกวิทยาในพุทธศาสนาครั้งพุทธกาลจึงยังไม่ปรากฏเพิ่งมาปรากฏหลังพุทธกาลเพราะว่าครั้งพุทธกาลน่ะ พระพุทธเจ้าท่านมีพระชนชีพอยู่ท่านก็เป็นผู้ออกรับศึกแทนสาวกเสียเป็นส่วนมากในเวลาที่มีพวกเจ้าลัทธิมาตั้งข้อค้าน พระองค์ก็ออกรับหน้าแทนหักล้างวาทะเหล่านั้นไป ในส่วนสาวกทรงให้ไปปฏิบัติกันมากๆแม้จะมีพระสารีบุตรบ้างพระมหาโมคคัลลานะบ้างพระกุมารกัสสปะบ้างซึ่งเป็นเจ้าวาทะที่มีชื่อเสียงอย่างพระสารีบุตรเนี่ยสามารถหักล้างวาทะของนางชัมพุปริพาชิกา นักบวชสตรีนอกศาสนาคนหนึ่งซึ่งตั้งวาทะ 1,000 นี่ว่าสหัสวาทะ ปักกิ่งหว้าลงบนกองทราย ที่เมืองสาวัตถีแล้วก็ท้าว่าใครถอนกิ่งหว้ามาโต้วาทะกัน ถ้าแพ้จะยอมให้ไปต้มยำทำแกงจะทำไงก็ยอมหมดหรือว่าจะเอาไปเป็นเมียด้วยก็ยอมถึงขนาดนี้ถ้าหากว่าแพ้แล้วก็ใครคิดจะเอาชายใดถ้าฉันโต้วาทะแพ้ชายใดแล้วชายนั้นถ้าไม่ใช่นักบวชศาสนาฉันเอาเป็นเมียฉันก็ยอมสึกไปเป็นเมียผู้ชายคนนั้น ถ้าหากว่าเป็นนักบวชจะให้ฉัน กลับใจกลับทิฏฐิไปเป็นลูกศิษย์ฉันก็ยอม หรือจะให้ฉันเป็นทาสีทาสาอะไรยอมหมดทั้งนั้นแหละ ศาสวาทะนางมีความมั่นใจว่าทิฏฐิของตัวถึงปานนี้ปักกิ่งหว้าไว้บนกองทราย กิ่งหว้ากองทรายนี่แหละไม่มีใครกล้าไปจับเพราะใครๆรู้ว่านางชัมพุปริพาชิกาคนนี้เป็นนักตีฝีปากสำคัญที่สุดเรื่องฝีปากแล้วใครอย่าไปเปรียบกับคุณแม่คนนี้เลยสำคัญนักทีเดียวนะถ้าจะว่าแล้วก็ปากจัดจริงๆแต่ว่าธรรมดาปากจัดอย่างทะเลาะกันเนี่ยไม่มีเหตุผลนะ นี่แต่ไอ้ปากจัดแบบนี้นะเหตุผลพราวตัวเป็นนัก logic ไม่มีใครจับ เหตุผลเต็มตัวหมด เป็นนักปรัชญาเหตุผลเต็มตัว พระสารีบุตรบิณฑบาตผ่านมาเห็นเด็กกำลังเล่นกองทรายรอบๆอยู่แต่ไม่มีเด็กคนไหนกล้าไปถอนในกิ่งหว้าต้นที่ปักอยู่ก็ถามเด็กว่าเฮ้ยหนูอะไรวะเนี่ยที่ปักกิ่งหว้าอยู่บนกองทรายเด็กมันบอกว่าของคุณแม่ชัมพุปริพาชิกาครับผม ทำไมมาปักเอาไว้ล่ะเขาท้าไว้ว่าถ้าใครหักล้างวาทะเขา1,000 ข้อได้นะ เขาจะยอมเป็นอะไรสมบัติของคนคนนั้นหมดพระสารีบุตรก็บอกว่าหนูถอนใช่ไหมพอผมไม่กล้าอ้าวฉันสั่งให้ถอนถ้า ปริพาชิกาพวกนั้นมาถามว่าใครสั่งชี้ไปนะชี้ไปที่เชตวันนะบอกว่าชื่อสารีบุตรเป็นสาวกของพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้สั่งให้ถอนเด็กก็ถอนออกมา พอตอนเย็นนางชัมพุปริพาชิกาเดินผ่านมานางก็มาตรวจไอ้กิ่งหว้านั้นทุกวันอ่ะเช้าหนเย็นหนเดินมาตรวจดูว่าใครจะมาถอนบ้างหรือเปล่าตอนเย็นมาถึงบ้านเด็กมือบอนพวกนี้นี่มาถอนกิ่งหว้าของข้าได้เด็กบอกไม่ใช่พวกหนูหรอกนั่นแหละพระสารีบุตรเลยน่ะเป็นคนสั่งให้ถอนแล้วท่านอยู่ที่ไหนล่ะก็อยู่เชตวันอยู่ทิศนั้นทิศนั้นนางชัมพุปริพาชิกาก็วิ่งแจ้นไปเชตวัน ท้าโต้วาทะกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรแก้ลำหมดทั้งพันข้อเลยแพ้หมดทั้งพันข้อตีปัญหาของนางชัมพุปริพาชิกาแตกหมดทั้งพันข้อ นางชัมพุปริพาชิกายอมแพ้ บอกว่าถึงตอนนี้แล้วอีฉันเป็นสมบัติของพระคุณเจ้าแล้วสุดแต่พระคุณเจ้าจะไปทำอะไรก็ตามใจเถอะพระสารีบุตรว่าฉันไม่ทำอะไรเธอไม่ได้หรอกน้องหญิง เอาเถอะเมื่อเธอยอมแพ้แล้วเธอจงมาเป็นพุทธสาวิกาเถอะนะ เลย นางชัมพุปริพาชิกาเลยกลับใจออกบวชเป็นนางภิกษุณีได้บรรลุอรหันต์ในที่สุดแม้แต่สตรีในครั้งนั้นยังมีความสามารถเห็นปานนี้ นี่เพราะฉะนั้นพอหลังพุทธกาลแล้ว ไอ้ความเจริญ logic ของลัทธินายายะนะ ปรัชญาสาขาอื่นๆเขาเอามาใช้หมด ในพุทธศาสนาเราก็ต้องมีท่านทินนาถที่ว่าเมื่อครู่นี้ ได้แต่งคัมภีร์ตรรกวิทยาในพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงที่สุดคัมภีร์เล่มนี้ชื่อว่าประมาณสมุจจัย ลูกศิษย์ของท่านคือท่านธรรมกีรติแต่งหนังสือตรรกวิทยาถึง11เล่ม มีเล่มที่มีชื่อเสียงมากชื่อว่านยายะพินทุนยายะพินทุ มีชื่อเสียงมาก ในคัมภีร์ประมาณสมุจจัยนี้ท่านทินนาถได้วิจารณ์องค์5องค์ของหลักอนุมาน ของตรรกวิทยาพราหมณ์ที่ประกอบด้วยปฏิญาเหตุอุทาหรณ์แล้วก็อุปนัยนิคมว่า5องค์นี้น่ะฟุ่มเฟือยเกินไปความจริงน่ะเหลือ3องค์ก็พอคือตัดอุปนัยกับนิคมออก คงเหลือปฏิญญาเหตุกับอุทาหรณ์ก็พอแล้ว อุปนัยกับนิคมไม่จำเป็นเลยถ้าเรายกอุทาหรณ์ขึ้นมาย้ำแล้ว อุปนัยกับนิคมน่ะรวมอยู่ในอุทาหรณ์ด้วยนะเช่นว่าปล่องไฟ ปล่องมีควันเหตุปล่องมีควันน่ะเป็นปฏิญญาเหตุ ปล่องมีปล่องไฟมีควัน เหตุอะไรเหตุเพราะมีไฟปล่องมีควันเหตุเพราะมีไฟอุทาหรณ์ แล้วเตาไฟไงล่ะเตาไฟมีไฟก็มีควันนี่อุปนัยไม่จำเป็นนิคมไม่จำเป็น อุปนัยกับนิคมน่ะเอาเข้ามาก็ฟุ่มเฟือยไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นตรรกวิทยาในพุทธศาสนาจึงมี3องค์แตกต่างของพราหมณ์พราหมณ์เขามี5องค์ของพุทธมี3องค์คือมีเพียงปฏิญญาอันเป็นบทตั้ง ที่เราจะมาวิเคราะห์ความจริง แล้วก็เหตุ แสดงเหตุผล แล้วก็อุทาหรณ์คือตัวอย่าง พอแล้วแค่นี้ไม่จำเป็นต้องใส่อุปนัยกับนิคมเข้ามา การใส่อุปนัยกับนิคมเข้ามาเนี่ยเป็นการฟุ่มเฟือยไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นตรรกวิทยาในพุทธศาสนามาถึงสมัยท่านทินนาถ จึงย่อ5องค์ของลัทธินยายะเหลือเพียง3อันประกอบด้วยปฏิญญาเหตุอุทาหรณ์พอแล้ว3ข้อนี้ แต่ใน3ข้อนี้นะท่านทั้งหลาย ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ยกย่องว่าตรรกวิทยาเป็นอันติมะของสัจจะ ทำไมถึงไม่ยกย่อง ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เถอะ ว่าเราเห็นควันเราบอกปล่องไฟ ปล่องนั้นมีไฟ เพราะมีควันใช่ไหม อนุมานนี้ก็ดูมีเหตุผลดีอยู่ยกตัวอย่างว่าเตาไฟไงล่ะเตาไฟมีไฟก็มีควันเพราะฉะนั้นไอ้ปล่องแม้เราจะไม่เห็นไฟแล้วก็อนุมานได้ว่าในปล่องนั้นน่ะมีไฟเพราะเราเห็นควันพุ่งออกมาจากปล่อง ไอ้ควันนี่แหละเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องประกาศที่ให้เราอย่างทราบได้ว่าในปล่องนั้นมีไฟถ้าดูเหตุผลเพียงชั้นนี้ก็น่าฟัง แต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงเสมอไปนี่ครับ ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันนี้ DDT ฉีดเยอะๆมันก็มีควันถ้าเผอิญใครสัปดนเอา DDT ฉีดไปในใต้ปล่องไปในโรงงานโดยที่ไม่ได้เดินเครื่องไม่มีเชื้อไฟเลย DDT ฉีดเป็นการใหญ่แล้วควันพุ่งมาจากปล่องแล้วเราจะใช้หลักของ logic ว่าปล่องไฟนั้น มีไฟเพราะมีควัน logic อย่างนี้ถูกต้องไหม เป็นสัจจะไหม เราจะเห็นได้ว่าไม่เป็นสัจจะแต่แล้ว ที่ใดมีควันที่นั้นไม่จำเป็นต้องมีไฟ ที่ใดฉีด DDT เยอะๆที่นั้นควันพุ่งออกไป DDT ไม่ใช่ไฟนี่ฮะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะวิเคราะห์ว่าที่เราเห็นควันก็รู้ว่าที่นั่นจะต้องมีไฟทั้งๆที่ตัวเราไม่ต้องไปที่นั่นไม่ต้องไปเห็นไฟในลูกตาเราเองเพียงแต่เห็น ควันมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าที่นั่นมีไฟไม่จริงไม่จริงเสมอไปเพราะเหตุนี้ logic จึงไม่ใช่สัจจะ แต่เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับให้เราพิสูจน์ในกรณีสัจจะบางกรณีได้เท่านั้น ไม่ใช่ตัวสัจจะแท้ พระพุทธเจ้าจึงไม่ยกย่องจึงได้ห้ามไว้ในคำว่ามาสักเหตุมานยเหตุ อย่างนี้ถ้าพระองค์ไปยกย่องว่าตรรกวิทยาเป็นสัจจะเป็นของจริงใช้ถูกต้องเป็นสัจธรรมแท้ ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นเรื่องน่าหัวเราะในกรณีที่เรียกว่าที่ใดมีควันในนั้นมีไฟเพราะว่ามีดีดีทีฉีดเยอะๆก็มีควันเหมือนกันโดยไม่ต้องอาศัยไฟอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นการพักฐานหลักของ logic ได้แล้วในการใช้หลักอนุมาน เพราะฉะนั้น อนุมานทุกกรณีจึงไม่ใช่ว่าอนุมานแล้วจะถูกความจริงเสมอไป อาจจะถูกความจริง 99 เรื่องแต่ไปไม่จริงเรื่องเดียวก็ใช้ไม่ได้แล้วแสดงว่าเรื่องวิชานั้นไม่ใช่สัจจะไปแล้วผิดกับหลักอริยสัจอริยสัจไม่ว่าจะสมัยใดเมื่อใดขณะใด เราหากเอาอริยวิเคราะห์ความจริงในอริยสัจแล้วก็ถูกเพ่งทุกที ว่าทุกข์มีที่ไหนเหตุเกิดทุกข์ก็มาจากตัณหาต้องมีที่นั่น นะ และความดับทุกข์ก็ต้องดับที่ตัณหาถ้าตัณหาไม่ดับทุกข์ก็ไม่ดับมันก็เป็นความจริงทุกกรณีไม่ว่าจะพิสูจน์กี่ร้อยกี่พันครั้งมันก็ได้ความจริงมาเพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นอริยสัจจึงเป็นเรื่องตายตัว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นสัจธรรมเรื่องใดเป็นเรื่องตายตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังเป็นสัจธรรมได้ ส่วนเรื่อง logic เนี่ยมันยังไม่ตายตัวมันเปลี่ยนแปลงได้ในบางกรณีเพราะฉะนั้น logic หรือตรรกวิทยาจึงไม่ใช่สัจธรรมแท้ นะ มีตัวอย่างในชาดก ที่แสดงให้เห็นว่า เรื่องของตรรกะน่ะใช้ไม่ได้ในกรณี ค้นหาสัจจะ ในอปันนกชาดก ท่านเล่าบอกว่าพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็น นายกองเกวียนพ่อค้าคุมสินค้าไปขายในต่างแดน แล้วก็มีพ่อค้าสองคนเป็นเพื่อนกันต่างคนก็มีเกวียนบริวารพวกละ500 500 เล่ม คุมสินค้าไปขายในต่างเมืองแต่เส้นทางที่จะผ่านน่ะต้องผ่านที่กันดารแห่งหนึ่ง มีระยะทางถึง60 โยชน์ ที่กันดารมาก กันดารน้ำแล้วก็มีอันตรายต่างๆนานับประการ พ่อค้าสองคนนี่ต่างคนก็ต่างแข่งขันกันค้าขายนี่ พ่อค้า ฝ่ายหนึ่งก็บอกกับพ่อค้าฝ่ายแรกซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์บอกว่าท่านอย่าเพิ่งไปเลยนะโอกาสนี้ขอให้ผมเป็นคนนำสินค้าไปล่วงหน้าก่อนท่านเถอะ คือพ่อค้าคนนี้นึกว่าจะไปตีตลาดก่อนอาจจะได้ราคางามถ้าเราไปทีหลังเข้าแล้วก็ สินค้าเราจะกลายเป็นเดนเขาซื้อเขาขายกันไปหมดแล้วเราพาไปก็จะกลายเป็นเดนไปเพราะนั้นขอไปล่วงหน้าก่อน พระโพธิสัตว์ก็ยอมเสียสละโอกาสให้ พ่อค้าคนนี้ก็คุมลูกน้องไปให้บรรทุกอาหารบรรทุกน้ำที่จะไปกินในถิ่นกันดารได้ พอสมควรทีเดียวคุมกันไปเป็นขบวนใหญ่ล่วงหน้าไปหลายวัน พอไปถึงที่ถิ่นกันดารเข้า เห็นคนหมู่หนึ่งนั่งเกวียนน้อยๆสวนทางมา คนหมู่นี้น่ะตัวเปียกผมเปียก ในมือกำลังแทะเง่าบัวกินกันกรวบกรวบอร่อยอร่อยทีเดียวมันมันหวานหวาน แล้วก็เอาดอกอุบลเนี่ยมาทับเป็นเครื่องประดับกาย ตามขาตามมือนี่มีโคลนแฉะๆเปื้อนติดอยู่เสื้อผ้ามีโคลนติดมอมมันแมมแมมอยู่ ตัวเนื้อเปียกหมดผมผ้าก็เปียกเป็นเดินสวนทางมา มาถึงก็มาจ่ายกันเข้า พวกที่สวนทางมาก็บอกเอ้ยท่านผู้เจริญเลย ท่านจะไปขนตุ่มน้ำใส่น้ำไปทำไม นักเรียนของเราโอ้ยทางข้างหน้าฝนตกใหญ่เนืองนองไปหมดบ่อน้ำก็มีสระโบกขรณีก็มีพวกเราไปว่ายน้ำเล่นในสระโบกขรณีเอา ดอกบัวมาประดับกายขุดเอาเง่าบัวมารับประทานนี่เห็นไหมตัวเนี้ยเปียกปอนอยู่เห็นไหมล่ะว่างั้น พวกพ่อค้ารายนี้ก็เห็นจริงฮะเรานี่โง่เนี่ยข้างหน้ามีน้ำมีท่าฝนก็ตกน้ำท่าก็บริบูรณ์แล้วทำไมมาขนน้ำเป็นกระออมกระออมตักใส่ไหใส่ตุ่มมันทุกเกวียนให้หนักไปทำไม สั่งลูกน้องบอกปล่อยโอ่งทิ้ง เทน้ำออกหน่วยการจะได้ไปไวๆหน่อยเกวียนมันหนักนะ เร็วๆเดี๋ยวพ่อค้ารายที่สองจะตามมาทันนะเราต้องรีบไปตีตลาดสักล่วงหน้าก่อน ปล่อยโอ่งทิ้งหมดน้ำท่าไหลหมดแล้วไปกินเอาน้ำข้างหน้า พวกนี้พอไปถึงไม่มีน้ำให้กินไม่มีน้ำเลย วันนี้ก็จบเรื่องสัจวิทยา เพียงสังเขปเพียงเท่านี้นะ